เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Moodeng Fruit นั่นเองนะครับผม โดยในคลิปนี้นะครับผมผมจะมาสอนทำของใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับผมก็คือ Rimuru แทมเพแล้วก็มีผลดอนะครับผมผลดอที่เป็นประตูนะไม่ใช่อีกอันหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ผลดอแล้วกันนะครับง่ายๆเลยนะนี่นะครับผมเข้ามาตรงเกาะแรกนะจะเจอกับคูบานะครับผมใช้เงิน สองแสนห้าหมื่น นะเออเราก็กดซื้อไปนะครับกดสุ่มนะจะมีโอกาสออกในทางด้านของผลดอนะครับผมมันจะขึ้นว่า DoorFruit นะเออน่าจะออกยากอยู่นะครับผมประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเออโดยผลดอนะครับผมหน้าตาจะเป็นสีเขียวๆนะเออเป็นสีเขียวๆเลยกินแล้วไปเลยนะครับผมถ้าเราได้มันมาแล้วนะสำหรับผลดอนะครับผมเนี่ยเออพอเราได้มาแล้วนะครับผมจะไม่มี skill อะไรมากนอกจาก skill Z นะครับผมอ่าโดย skill Z พวกนี้จะว่าไปเกาะอื่นๆนะครับผมอ่าอันนี้เกาะแรกนะครับผมเป็นสิบ island นะคือเกาะไอ้นี่นะครับผมชิบูย่านะตรงนี้นะโอเคแล้วต่อมานะครับผมเป็น island แรกก็คือเกาะเริ่ม เกาะที่สองนะครับผมก็จะเป็นเกาะอีเวนต์นั่นเองโอเคส่วนเกาะที่สามนะครับผม อ้าว skill อ่ะเกาะที่สามนะครับผมจะเป็นเกาะบอสนะเกาะบอสพวกซูคุนะนี่นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นประตูดันนะครับผมที่มันเกิดนะโดยประตูดันเนี่ยจะเกิดทุกๆหนึ่งนาทีนะครับผมหายทุกๆสองนาทีอ่ะเดี๋ยวรีวิวผมท่อนๆตอนกันละกันนะอ่ะ island ที่สี่ก็จะเป็นเกาะกีฟีนนะครับผม island ที่ห้าก็จะเป็นเกาะโอคารุนส่วน island ที่หกนะครับผม island ที่หกจะเป็นเกาะป่านั่นเองอ่ะเกาะป่าพวกนี้นะครับผม แล้วก็ island ที่เจ็ดนะครับผม island ที่เจ็ดจะเป็นเกาะแอสตานั่นเองครับผมหรือโฮชิวิลเลจนะแล้วก็ island ที่แปดจะเป็นเกาะบอสเกาะโรงงานนะครับผมเกาะรอเออนั่นแหละอ่ะเกาะบอสรอนะเออแล้วก็ island ที่เก้านะครับผมจะเป็น island มิสเตอร์ไบนะครับผมอ่ะโอเคก็สำหรับผล portal น่าจะหมดประมาณนี้นะครับผมแล้วเรามาดูกันที่ Rimuru กันดีกว่านะครับผมไป let's go โดย Rimuru นะครับผมสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะให้เรานะครับผมมุ่งหน้าไปที่เกาะสลามนี่นะครับผมเกาะคาเฟ่นี่นะโดยไอเกาะคาเฟ่ตรงเนี้ยนะครับผมจะมีมอนกองใหม่มายืนตรงนี้นะเป็นสลามนะครับผมจะมี drop orb slime สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ตีไปได้เลยนะครับผม drop สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น orb slime นะครับผมเออหน้าตา orb slime ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่เป็นประมาณนี้ อ่าเป็นหน้ายิ้มแบบนี้ข้างล่างด้วยนะครับผมเออก็อุ้ยอุ้ย orb slime ได้เยอะมากนะครับผมอ่ะโอเคพอเราได้มาแล้วเราก็เก็บไปเลยนะครับผมต่อมานะให้เราไปหา golden egg นะครับผมหรือว่าไข่ทองคำที่เกาะโอคารุนเลยนะครับผมเราก็มุ่งหน้าไปที่เกาะโอคารุนเลยอ่ะเกาะโอคารุนจะอยู่ตรงนู้นเข้าไปในอุโมงค์เลยครับผมเข้ามาในอุโมงค์นี่นะครับผมจะเจอกับบอสโอคารุนนะเราก็ตีไปเลยนะครับผมจะมีโอกาส drop ไข่ทองคำอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไข่ทองคำเนี่ยพอเราได้มาเราก็เก็บไปได้เลยนะครับผมมันโอกาส drop ห้าเปอร์เซ็นต์ นะโอเคไอเกาะโอคารุนก็จะอยู่ข้างๆเกาะป่านะครับผมโอเคแล้วก็ต่อมาแล้วครับผมให้เราไปหา orb mystery นะครับผมโดย orb mystery เนี่ยจะอยู่ตรงเกาะบอสตรงนู้นนะครับผมอยู่ข้างๆเกาะเริ่มนะแล้วก็จะอยู่ ข้างหน้าของเกาะบอสจะเป็นอีเวนต์นะแล้วก็เกาะคีฟีนะครับผมโอเคเราก็มุ่งหน้าไปเลย พอเรามาถึงเกาะนี้แล้วนะครับผมคุณผู้ชมเราเดินข้ามสุคุนะตรงนี้ไปเลยนะครับผมมาตรงนี้นะครับผมเป็นแอรากอสนะอ่ะโดยแอรากอสนี่นะครับผมจะมีโอกาส drop ในทางด้านของ Orb Mystery สามเปอร์เซ็นต์นะครับผมเราก็ตีไปได้เลยนี่โอเค อันนี้คือดวงดีได้นะครับผม สามเปอร์เซ็นต์ก็เก็บไปได้เลยครับผมโอเคเก็บเลย ก็ต่อมานะครับผมเป็น Bible Shadow นะครับผมโดยจะมีวิธีหาอยู่ สอง วิธีนะ โดยวิธีแรกนะครับผมจะเป็นวิธีง่ายๆเลยนะจะ เอ เอฟ เค ก็ได้นะครับผมให้เรามุ่งหน้าไปที่เกาะตรงนู้นนะอ่ะเกาะหกนั่นเองนะครับผมโดยไอ้บอสเนี่ยซองจินวูจะเกิดมาตรงนี้ใช่ไหมครับผมเนี่ยมันจะ drop นะครับผมไอ้ Bible Shadow ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่ะ Bible Shadow ห้าเปอร์เซ็นต์อ่าโอเคนะครับผมแล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือการลงดันนั่นเองนะครับผมโดยการลงดันเนี่ยเราก็จะได้ Orb Water ด้วยนะครับผมโดย portal dungeon นะครับผมจะเกิดทุกๆหนึ่งนาทีนะจะเกิดตรงทุกเกาะเลยนะครับผมอ่ะโดยเกาะชิบุย่าเนี่ยจะเกิดตรงนี้เลยนะครับผมตรงจุด spawn นี่นะส่วนเกาะแรกนี่นะครับผมจะเกิดข้างหน้านี่นะโอเค แล้วก็เกาะสองนะครับผมหรือเกาะอีเวนต์นะจะเกิดตรงจุด spawn มันเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็เกาะที่สามนะครับผมจะเป็นเกาะบอสใช่ไหมเกาะบอสสุคุนะจะเกิดตรงนี้นะครับผมข้างๆแผนที่ map ตรงเนี้ยข้างๆ set spawn เลยเกาะที่สี่นะครับผมเกาะกีฟิเนี่ยจะเกิดตรงโถงกลางนี่เลยนะครับผมอ่ะแล้วก็เกาะที่ห้านะครับผมเกาะไอโอคารุนนะจะเกิดตรงนี้นะครับผมตรงมุมนี้นะตรงกลางนี่เลยนะครับผมเกาะที่หกนะอ่ะเป็นเกาะบอสซองจินวูใช่ไหมมันจะเกิดประมาณตรงนี้นะครับผมตรงนี้เลยนะข้างๆไอ้นี่เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เกาะที่เจ็ดนะครับผมจะเป็นเกาะแอตตานะจะเกิดตรงนี้นะครับผมอ่าแล้วก็เกาะที่แปดนะครับผมจะเป็นเกาะโรงงานนะจะเกิดตรงนี้นะครับผมเกิดตรงจุดเริ่มเลย แล้วก็เกาะที่เก้านะครับผมเป็นเกาะมิสเตอร์ไบนะจะเกิดข้างๆคน set spawn นั่นแหละโอเคตอนนี้ portal ดันก็เปิดแล้วนะครับผมเราก็มีเวลาหาอยู่สองนาทีนะก่อนที่มันจะหายนะครับผมอ่าต้องรีบหาเลยนะครับผมอ่า อ่าโอเคนั่นไงเกาะอีเวนต์นะครับผมเกิดแล้วตรงนี้นะ เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับผมจะมีเวลา สอง นาทีก่อนมันจะหายนะโอเคเราก็ต้องเข้าดันก่อน สอง นาทีด้วยนะครับผมไม่งั้นดันมันจะไอ้นี่นะโอเคเราก็ cooldown เขาดาวอะไรไปนะครับผมลงกับเพื่อนได้นะ แต่มันจะตีกันตายนะครับผมแนะนำลงคนเดียวดีกว่านะเออ <laughs> อ่าโอเคนะครับผมพอเข้ามาในดันนี่นะจะเป็น wave หนึ่งนะครับแนะนำให้ใช้ซงจินวูนะมหาเทพ meta นะครับผมอัพดาบนิดนึงนะนี่จะกลายเป็นแบบนี้เลยนะแบบเราเปิด skill ค้างไว้อะนี่ wave สอง wave สาม wave สี่แล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็น wave ห้าเป็น wave บอสซงจินวูนะอ่ะบอสซงจินวูก็ไม่คณามือนะครับผมเนี่ยเกิดตรงนู้นอ่ะเรียบร้อยน็อกแล้วนะครับผมสำหรับบอสซงจินวูโดยนะครับผมจะมีโอกาส drop ของ Orb Water อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะคูณ สอง กับคูณ สิบ ใช้ในดันไม่ได้นะครับผมอ่ะโอเคถ้าถามว่าผมหาได้ไงผมหาทั้งวันไม่ได้เลยนะครับผมผมได้มาจากสหายร่วมรบในดิสของหมูเด้งนะครับผมสามารถแลกเปลี่ยนหรือพูดคุยกันได้นะเออที่หนึ่งนี่คนนี้นะครับผมใจงามจริงๆนะครับพ่อหนุ่มคนนี้นะเออพอเรามีของครบแล้วใช่ไหมครับผมก็มุ่งหน้าไปที่ทำของเกาะมารินฟอร์ดกันเลยครับผม let's go อ่าโอเคนะครับผมพอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมมาที่เกาะไอ้นี่เลยครับผมมารินฟอร์ดโดยไอ้เกาะมารินฟอร์ดนี่นะครับผมจะมี Rimuru อยู่ข้างบนนี้นะเออแล้วเราก็เดินมาเลยนะครับผมโดยเกาะมารินฟอร์ดจะอยู่ข้างๆเกาะคาเฟ่แล้วก็เกาะอีเวนต์นะอ่ะพอเรามาถึงนะครับผม Rimuru นะเขาบอกว่าต้องการ Orb Water ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ Orb Mystery นะครับผม Rimuru เขาต้องการ Orb Water Orb Mystery Golden Egg Bible Shadow Orb Slime นะครับผมอ่ะ Orb Water นะครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมได้จากดัน Orb Mystery นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ Golden Egg นะครับผมไข่ทองคำอันนี้ก็จะเป็น Bible Shadow นะครับผมอันนี้จะเป็น Orb Slime นั่นเองโอเค เราก็เตรียมเงินไว้อีกหนึ่งร้อยล้านนะครับผมแล้วก็ห้าล้าน gem เพื่อ Rimuru Sword แล้วก็กดซื้อไปเลยอ่าโอเค โดย Rimuru Sword นะครับนี่นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะโคตรเท่นะครับผมนี่เขาปั้นโมเดลเองด้วยนะ น่าจะใช่นะครับผมนี่โอ้โหเนี่ยฟันถ้าฟันเป็นแบบนี้นะครับผมอ่ะฟันเร็วเหมือนเดิมนะ โอเค เรามาดู skill กันดีกว่านะครับผมมา skill skill Z เป็นการแปลงร่างเป็น Rimuru นะครับผมแล้วก็ขำด้วยอะเออ เฮ้ยแปลงร่างแล้วก็เพิ่มเลือดนะครับผมไม่น่ามีอะไรมากไม่น่าเพิ่ม stat ด้วยนะครับผมโอเคเรามาดูกันที่ skill X กันต่อเลยนะครับผมอ่ะ skill X เป็นอะไรเป็นการสร้างพายุทอร์เนโดดูดดูดเข้ามานะครับผมนี่ในนี่ skill cooldown เร็วด้วยไง มาดูกันนะครับว่าอุ้ย มันทั้งวงเลยนะยืนแบบนี้ทั้งวงเลยนะครับผม เฮ้ย skill cooldown เร็วนะผมชอบอ่ะ เฮ้ยเอฟเฟกต์สวยสวย สวยนะครับผมเออโอเค skill C ต่อดีกว่านะครับผมอ่ะ skill C โอ้ยสร้างพายุทอร์เนโด ทอร์เนโดเออ อุ้ย โคตรเท่นะครับผมโคตรโหด เอ โอ อี ทั้งวงด้วย skill cooldown เร็วไหมเอ่ย skill C อ่า cooldown เร็วอยู่นะเออแถมใช้อุ้ยตามตัวด้วยเพื่อนๆมันตามตัวด้วยคล้ายๆซงจินวูเลยมั้งเนี่ย น่าจะโหดกว่านะครับผมเออ มามาดูกันที่ skill V ต่อดีกว่านะครับผมมา skill V เป็นยังไง ทุ่มพื้นทีนึงนะครับผมนี่ เฮ้ยอุ้ย cooldown เร็วด้วยไง อุ้ยเอฟเฟกต์สวยนะครับผม เออเขาใช้ emit นะเออน่าจะใช่นะครับผมเป็น emit ตอน skill เด้งออกมานะ อุ้ยสวยนะครับผมอ่ะ หูพายุทอร์เนโดนานมากอ่ะ skill V นี่นะครับผม เฮ้ยโคตรเท่นะครับผม อ่ะแล้วก็ skill B นะครับผม เป็นอะไรอ่ะ อุ้ยทำไมไอเซนมันน็อกหมดเลย skill B ใหม่นะครับผม อ่าเป็นการฉีดออกไปนะแล้วยิงระเบิดนะครับผมเฮ้ย อุ้ยเอฟเฟกต์สวยนะครับผมนี่เออ โอ้โหเอฟเฟกต์โคตรสวยนะครับผมนี่ อ่า skill B skill N อ่ะเมื่อกี้อ่ะ skill N มันการเรียก slime นะครับผม เรียก slime ออกมาต่อย เฮ้ย มันเวอร์เกินไปแล้วนี่นะครับผมเสก slime ออกมาต่อย อุ้ยโคตรบ้าไอ้น้อง โหดเกิน โหดมากนะครับผมเออสำหรับไอ้ Rimuru นะ โอเค ก็น่าจะหมดเวลาเพียงแค่เท่านี้นะครับผมขอหมดเวลาคลิปนี้ไปก่อนนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครชอบนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอกราบตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย see.
ยา
ไร้ความมั่งคั่ง ชื่อเสียง และอำนาจ ฉันได้ครอบครองทุกอย่างไว้บนโลกใบนี้ไว้หมดแล้ว ชื่อของฉันก็คือ K U N O A K คำหนึ่งที่เขาได้พูดไว้ก่อนนอน คลิปของฉันน่ะเหรอ อยากได้แกก็กดติดตามสิ กดติดตามเลย และอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะจ๊ะ